นับตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งจนกระทั่งถึงรัชกาลที่สิบแห่งบรมราชจักรีวงศ์บอกว่าจะอุปถัมภ์ศาสนาทั้งปวงเพราะพระมหากษัตริย์ทรงเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภ์ เห็นไหม เพราะนั้น เรื่องราวของเราเนี่ยถ้าเราไม่โดนคนจับจ้วงไม่โดนคนกล่าวหาไม่โดนคนด่า เรื่องแบบนี้ก็จะไม่ถูกเปิดเผยนี่ฮิกมะห์ของมัน คนมันด่าว่าแขกเนี่ยไม่รักชาติแขกนี่ไม่เคยมีส่วนร่วมในประวัติศาสตร์อย่างนั้นอย่างนี้ ใช่ป่ะ แต่ถ้าเราเนี่ยไม่โดนด่าอย่างนี้เนี่ยจะมีคนเอาเรื่องแบบนี้มาเล่าให้ฟังไหมล่ะ ไอ้พวกเราก็คงจะอยู่กันแบบบารังตะกะเดเหมือนเดิมนั่นแหละ แปลว่าไงกูก็ไม่รู้ว่ากูเป็นใคร อยู่กันมาอย่างไงมีส่วนร่วมกันยังไง ฮะเมื่อเรารู้ถึงอดีตของเราเวลาหันไปข้างหลังก็มองด้วยความสบายใจไม่ใช่มองกลับไปดูหาไม่เจออดีตกูอยู่ตรงไหนวะเนี่ยแล้วข้างหน้ามันก็มืดมนเลยสิถ้าเรารู้ว่าเราเป็นใครในบ้านนี้เมืองนี้เราก็จะเดินและย่ำเท้าของเราเต็มสองฝ่าเท้า ว่านี่คือแผ่นดินของปู่ย่าตาทวดโตกีโตวังของเราเช่นเดียวกันสองร้อยกว่าปีผ่านพ้นมาแล้วถามว่าถ้ามันเป็นต้นกำกามต้นจามจุรีหรือต้นกำปูใหญ่เนี่ยถามว่ามันใหญ่ขนาดไหนสองร้อยกว่าปีพี่น้อง นั่นแปลว่าเราก็ยังรากฝังลึกลงณผืนแผ่นดินนี้มันคือมาตุภูมิและปิตุภูมิของเราเราก็ต้องรักเช่นเดียวกัน ประเทศชาติ ถ้าเป็นอะไรไปพินาศไป ศาสนาเราก็อยู่ไม่ได้ แต่ถ้าชาติยังอยู่สถาบันยังอยู่ศาสนาเราได้รับการอุปถัมภ์ แต่ถ้าสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่อยู่ศาสนาเราก็จะถูก ถูกใครก็ไม่รู้ ซึ่ง นะอาจจะเกิดความจงเกียรติจงชัง ดังนั้นถ้าไม่มีสถาบันสองสถาบันนี้มาคุ้มศาสนาคือสามสถาบันใช่ไหมล่ะชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ชาติกับศาสนาเนี่ยล้อมเป็นเกาะกำบังให้กับศาสนาเพราะนั้นชาติต้องอยู่บ้านเมืองนี้จะ สูญสลายไม่ได้ถ้าสูญสลายศาสนาเราก็อยู่ไม่ได้ สถาบัน เราก็ต้องเชิดชูเอาไว้เพราะสถาบันอุปถัมภ์ศาสนาเราเช่นเดียวกันถ้าไม่มีสถาบันไปฝากไว้ในมือของนักการเมืองเป็นไง เสร็จไอ้พวกนี้มาแล้วก็ไปไปแล้วก็มามาแล้วก็ไปไปแล้วก็มาเอาหกะอะไรไม่ได้ เพราะนั้นนี่คือเหตุที่บอกว่าเราเนี่ยรักในสถาบันแน่นอนก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์